สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเจี๊ยบฟอร์ดปทุมอีกครั้งนะคะแล้ววันนี้นะคะเจี๊ยบก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะแล้วก็เจี๊ยบก็มีรุ่น Next-gen Wildtrak คันนี้นะคะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Wildtrak 2.0 ลิตรนะคะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะเป็น 4x2 นะคะขับเคลื่อน2ล้อนะคะราคาตั้งขายของเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะส่วนเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอย กล้องถอยจอดนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะสัญญาณเตือนนิรภัยนะคะระบบช่วยฉุกเฉินนะคะระบบเบรก ABS นะคะรวมถึงกระจายแรงเบรก ABD ด้วยนะคะตัวนี้ ยังไม่พอนะคะมาพร้อม ออปชันในฟังก์ชันมากมายเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเจ๊จะพาไปรับชมนะคะทั้งนอกและในของตัวรถคันนี้กันนะคะ ค่ะมาดูดีไซน์ด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะก็จัดหามาให้เป็นไฟหน้าแบบ LED แล้วนะคะ มีสเต็ปไฟเลี้ยวอยู่ในโคมด้วยนะคะดีไซน์ด้านหน้านะคะจะเป็นคาด2เส้นแบบนี้นะคะรุ่น Wildtrak เนี่ยจะเป็นสีกาไฟนะคะ ตะแกรงก็เป็นรูปรังผึ้งเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะแท้งกันโคลนเนี่ยก็จะถูกทำขอบมาให้เป็นสีโครเมียมหรือสีเงินนะคะตัวนี้นะคะรุ่น Wildtrak Next Gen เนี่ยก็จะมีห่วงลากจูนคู่หน้านะคะมาให้แล้วนะคะอันนี้สามารถมัดลากจูนได้จริงนะคะมีความแข็งแรงนะคะตัวนี้จะพ่วงกับ คัสซีรถเลยนะคะตัวนี้ปกติเนี่ยจะไม่มีนะคะตัวนี้จะมาในรุ่นของ Raptor เท่านั้นนะคะ ส่วน Next Gen เนี่ยก็จะติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ตะแกรงตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะกระจายความร้อนจากห้องเครื่องนะคะด้านหน้าก็จะมี เรดาร์นะคะเป็นเซ็นเซอร์4จุดนะคะหน้าหลัง มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะคะรุ่นนี้ ตัวรถก็จะมีมิติความเหลี่ยมชัดมากขึ้นนะคะคมมากขึ้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะของรุ่น Wildtrak รุ่นนี้นะคะก็จะมีไฟส่องข้างตัวรถด้วยนะคะตัวนี้ มีสเต็ปไฟเลี้ยวอยู่ข้างตัวรถด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะระบบการปิดเปิดกระจกมองข้างการปรับเปิดกระจกมองข้างนะคะก็จะปรับเปิดด้วยไฟฟ้านะคะรวมถึงสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ตัวนี้ที่ Ford ให้มานะคะ เป็นล้ออัลลอยขอบ 18 นะคะ ยาง Goodyear นะคะ เป็นซีรีส์ยางที่ 255 R/65 R18 นะคะ ตัวนี้ ปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะคะ พร้อมโช้คแบบ monotube นะคะ มีดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะคะ บันไดข้างนะคะ รับน้ำหนักได้มากกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้กว่า 250 กิโลกรัมนะคะ เป็นสีดำพ่นทรายนะคะ เป็นขอบโครเมียมด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นขอบเงินด้วย อันนี้ก็เป็นการตกแต่งดีไซน์ของ Ford มาในรูปลักษณ์แบบใหม่นะคะ ฟิล์มนะคะ คันนี้จะติดตั้งให้เป็น 60 รอบคันนะคะ แล้วก็มีราวหลังคาที่เป็นเฉพาะรุ่นของ Wildtrak นะคะ ตัวนี้สามารถ ไขออกได้นะคะ มีรูน็อตที่ไขออกได้นะคะ โรบาร์เฉพาะรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช่องที่สำหรับเกาะขึ้นลงจากท้ายกระบะด้วยนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่แต่งมาเป็นสีโครเมียมนะคะ จากเดิมเนี่ยก็จะมีไม่มีตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ของ Next Gen นะคะ บันไดขึ้นลงท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ฝ่า250 กิโลกรัมนะคะ ไรเดอร์ของ Ford นะคะ มีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ กว้างกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย liner ตัวนี้นะคะ จะมีปลั๊กไฟนะคะ ทั้ง 2 จุดนะคะ เป็น 120 โวลต์ 1 อันนะคะ แล้วก็ 230 โวลต์ 1 อันนะคะ ตัวนี้เป็น เทียบเท่ากับไฟบ้านเลยนะคะ ไฟท้าย LED นะคะ รูปลักษณ์ใหม่เป็นรูปตัว S เลยนะคะ ตัวนี้ลำแสงส่องตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปไฟเลี้ยว ไฟถอยไฟเบรกนะคะ กระบะท้ายนะคะ เป็นเน้นผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ มิติใหม่ของ Ford นะคะ ก็จะเป็นเหมือนติดสปอยเลอร์ให้แล้วนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ กันชนท้ายนะคะ ถูกทำสีให้เป็นสี กาไฟนะคะ พร้อมพลาสติกพ่นทรายสีดำนะคะ มีโลโก้ Ford ที่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ตัวนี้กระบะท้ายเป็นเน้นผ่อนแรงนะคะ สามารถเปิดง่ายนะคะ มือเดียวก็เปิดได้เลย เบามากๆเลย กว้างนะคะ สามารถมองพาเลท นำพาเลทขึ้นรถโดยที่ไม่ต้อง ตะแคงแล้วนะคะ ตัวนี้เต็มรูปแบบเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในรถคันนี้กันนะคะ เบาะหนังเฉพาะรุ่นของ Wildtrak นะคะ ตัวนี้ที่คือไฮไลท์เลยนะคะ ที่ Wildtrak จะได้ไปนะคะ เป็นเบาะหนังเฉพาะรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะหนังตัวนี้สามารถ ปรับคู่หน้านะคะ ไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ปรับได้ 8 ทิศทาง อันนี้สามารถนอนราบได้เลยนะคะ ปรับเป็นโหมดนอนราบได้เลย พวงมาลัยเป็นเฉพาะรุ่นของ Wildtrak เช่นกันนะคะ พวงมาลัยเป็นเน้นผ่อนแรงแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ เป็นหนังที่เป็นเฉพาะรุ่นของ Wildtrak เลย รวมถึงหัวเกียร์หุ้มหนังด้วยนะคะ ที่เป็นเฉพาะรุ่นของ Wildtrak เท่านั้นนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นโหมดการปรับขึ้นลงของกระจกด้วยไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือกระจกมองข้างนะคะ รวมถึง ปิดเปิดประตูด้วยนะคะ ก็จะมีช่องใส่สัมภาระที่กว้างกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้การปิดเปิดก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ หน้าปัดดิจิตอลนะคะ แบบ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าสามารถเลือกฟังก์ชันได้จากตัวนี้เลยนะคะ อันนี้แสดง การรัดเข็มขัดนิรภัยของตัวรถนะคะ หน้าปัดตัวนี้ก็จะปรับได้ 4 โหมดนะคะ รวมถึงไฟตัวนี้ ไฟหน้าตัวนี้ด้วยนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ การสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ถุงลมนิรภัย 7 จุดนะคะ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วนะคะ นี่ก็จะแสดงผลกล้องถอยจอดที่อยู่ในหน้าจอนี้ด้วยนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ กระจกเป็นตัดแสงให้แล้วนะคะ ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ดีไซน์ไฟ ในตัวรถเนี่ยก็จะมีความสว่างกว้างมากกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดที่การใช้งานของรถยนต์นะคะ ก็จะแสดงให้ตัวนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมี ที่วางแก้วนะคะ ซ้ายขวาเลยนะคะ ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มตรงนี้มาให้นะคะ ช่องใส่สัมภาระนะคะ ตรงนี้ก็ยังวางได้นะคะ แล้วก็ลิ้นชักก็จะอยู่เหมือนเดิม ลิ้นชักก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ฟอร์ดดีไซน์มาใหม่นะคะ ตัวนี้ กุญแจนิรภัยนะคะ ช่องวางแก้วนะคะ ตัวนี้เป็นโหมด เบรกมือไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะ แท่นชาร์จ Wireless Charge นะคะ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ ระบบสั่งงานด้วยเสียงอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ Sync 4 4A นะคะ ค่ะ ด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง เฉพาะรุ่น Wildtrak เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเข็มขัดนิรภัย ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองเข้ามาดูกัน นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแอร์แยกมาให้แล้วสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ รวมถึงมี ที่เสียบ USB ด้วยนะคะ รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ iPhone ด้วยนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟขนาด 230 โวลต์นะคะ เท่าไฟบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมมองด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างนะคะ ดีไซน์ไฟนะคะ ก็จะสว่างมากกว่าเดิมนะคะตัวนี้ ยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่เจี๊ยบลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในวันนี้นะคะ เจี๊ยบก็ฝากท่านผู้ชมที่รับชมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้ของเจี๊ยบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญดีๆนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ มีบริการส่งรถมอบรถทั่วประเทศนะคะ รวมถึงจัดไฟแนนซ์ฟรีเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากสอบถามเรื่องรายละเอียดหรือข้อมูลของรถยนต์ Ford นะคะ สามารถโทรหาเจี๊ยบได้ 24 ชั่วโมงนะคะ หรือแอดไลน์หาเจี๊ยบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะส่งโปรโมชั่นจนกว่าลูกค้าจะพอใจเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจี๊ยบต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ